จากต่างประเทศก็จะมารับรถสวยๆคันนี้เลย จองออนไลน์ที่ช่องเราได้รับรถจริงแน่นอนทุกท่านเข้าไปดูรีวิวได้เลย ช่องของเรานะคะเซลล์ตัวน้อยก็ได้รับรางวัลการันตียอดขายอันดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วมาเรียบร้อยค่ะ ปีนี้ก็อยากจะติดอันดับนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันได้ นี่คือปาเจโร่รุ่น Prime ของเราค่ะ 1,389,000 บาทค่ะ เดี๋ยวคันนี้นะบอกเลยนะ นี่คือเดิมๆเล็งไว้นะทุกคน เดี๋ยวพอติดฟิล์มไปปุ๊บใส่สเกิร์ตไปปั๊บนะคะ แล้วก็ตกแต่งใส่ล้อแม็กด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าหล่อเท่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ รอชมรีวิวคันนี้กันได้เลย และคันถัดมาค่ะ คันนี้นะคะ Xpander Cross Hybrid สีขาวหลังคาดำค่ะ รุ่นเพของเราค่ะ 991,000 บาท สวยมากนะคะ นี่คือรถเดิมๆค่ะ น้องบินได้ทำการสั่งตกแต่งเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุณพ่อคุณแม่ของน้องอาร์มค่ะ ก็ได้มาทำการตรวจสอบเช็ครถเรียบร้อยค่ะ แล้วก็โอนมัดจำแต่งมาให้เซลล์ตัวน้อย 50,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำการสั่งแต่งนะคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถค่ะ บอกเลยนะว่าสีขาวนะคะ กระจังหน้าก็ใส่ขาวไปเรียบร้อย นี่คือ character ของรุ่นเพที่โดดเด่นไม่เหมือนใครแพงเพิ่มมาอีก 20,000 แต่ว่าได้ความหล่อเท่แบบนี้เลย และอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าก็ติดใจนะคะ ที่เราได้ดูแลคันแรกไปแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะของพี่อ้อพี่สองนั่นเองค่ะปาเจโร่นะคะ รุ่น Prime ค่ะ 1,389,000 บาท แต่สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 15,000 บาท เป็น 1,404,000 บาท รอติดตามกันได้เลยค่ะ ว่าจะแต่งหล่อออกมาแค่ไหนนะคะ คันนี้เจ้าของรถก็เตรียมโอนมัดจำแต่ง 50,000 บาท แล้วน้องมีนก็จะสั่งแต่งให้หลังจากนั้นนะคะ ไม่เกิน 1 อาทิตย์ลูกค้าก็สามารถมารับรถได้เลยนะคะ ใครที่สนใจค่ะอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ เราไม่ได้มีรับจองแค่ Xpander นะคะ เราขายทุกรุ่นค่ะ ทั้งกระบะทั้ง X-Force หรือ Pajero นะคะ รวมถึงรถเก๋งอย่าง Mirage Attrage นะคะ add ไลน์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ